พร้อมไหมหรือว่าแบบมาหนูมาเฉยค่ะมามาตามเพื่อนเพื่อนมาออกจากบ้านก็ออกจากบ้านตามเพื่อนอย่างนี้เหรอใช่ไหม สามพร้อมหรือยังถ้าพร้อมขอเสียงปรบมือห้าครั้ง
วัตถุประสงค์ในการจัดค่ายสืบสานภูมิปัญญาศิลป์ มรดกถิ่นปราจิณแดนบูรพาในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และตระหนักถึงความสำคัญ ของ ภูมิปัญญาท้องถิ่น
การให้ความร่วมมือกับคณะวิทยากร การให้ความร่วมมือกับครูบาอาจารย์นั้น เป็นสิ่งที่ ผู้จัดทุกท่าน ทุกโครงการคาดหวัง ก็ฝากลูกๆนะครับ วันนี้ครูทราบว่าคณะวิทยากรท่าน มาให้ความรู้ท่านด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่น บางอย่างต้องลงมือปฏิบัติจริง บางอย่างต้องเรียนรู้ ด้วยการเอาใจใส่ นะครับ ก็ฝากลูกทุกคนแล้วก็คาดหวังว่า ในการจัดโครงการครั้งนี้ลูกเตรียมครูจะได้รับประโยชน์ จะได้รับการเรียนรู้ จะได้รับประสบการณ์เพิ่มขึ้น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดค่าย สืบสานวัฒนธรรม ภูมิปัญญาศิลป์มรดกถิ่นปราจิณแดนบูรพาครั้งที่หนึ่ง ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากบินทร์บุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี
คนพอดีก็ร้อยยี่สิบคน เดี๋ยวเราจะมีจัดสถานที่ทั้งนี้หนึ่งนะว่าการสอนเนี่ย มันต้องมีการสานด้วยการทำกระดาษด้วยเพื่อแปะลวดลายตามกระเป๋าที่อยู่ข้างหลังนะแต่เราจะแปะรูปเล็กๆ
ขาก็ได้ แต่ของพี่เบี่ยงไว้ด้านหลังไว้ข้าง พับไปข้างหลังแล้วมันจะขึ้นมาคู่กันแบบนี้ อ่า
อะไรนะทำหมดได้เหรอ จะได้สักสิบนิ้วสักหน่อย หนูถ่ายรูป
สงสัยถามมาเลยน้องน้ำทำยังไงยังไงถามมาเลยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันให้มันลงหัวข้ามข้ามกันเนี่ย นะเออเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่ง มา ก็ดูตัวอย่าง
โอเค
อ่ะดูนะครับเวลาจะทากาวมันซิปอย่างนี้นะเราจะรูดออกอย่างนี้แล้วมือสอดเข้าไปอย่างนี้ครับ มือสอดเข้าไปอย่างนี้
แล้วไม่แก่เป็นน้ำเปล่าอยู่คนล้างมา เป็นผู้ล้างน้ำเปล่ามา
ผลตอบรับเป็นอย่างไรนะครับผมเขียนไปได้เลยนะครับ
ขอบคุณกับคณะวิทยากรนะครับ เดี๋ยวขอเชิญนักเรียนตัวแทนครับที่ ได้มอบหมายไว้นะครับ
เรียนท่านคณะวิทยากรแล้วก็คณะคุณครูทุกท่านแล้วก็ พี่ๆน้องๆนะครับก็ เอ่อวันนี้อยากจะ ขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ ที่มาสอนเกี่ยวกับภูมิปัญญาของบ้านเรานะครับเอ่อ
นี้สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนฤมล คชภูมินะคะได้รับเกียรตินะคะเป็นอย่างสูงจาก หมวดนะคะหรือว่ากลุ่มสาระสังคมศึกษาและภาษาและวัฒนธรรมนะคะในวันนี้ ให้มานะคะกล่าวขอบคุณนะคะซึ่งดิฉัน มีความ ปิตินะคะปลื้มปลื้มใจเป็นอย่างมากนะคะค่ายกิจกรรมนี้ก็เข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ก็ ดิฉันนะคะในตัวแทนของเรียนจากได้เป็นตัวแทนของคณะ ผู้บริหารนะคะแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านวิทยากรนะคะทุกท่านที่ให้ความรู้แล้วก็ให้เสียสละเวลานะคะมาในวันนี้นะคะที่ให้ความรู้แก่นักเรียนและก็พวกเราทุกคนนะคะ บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะดิฉันขอกล่าวนะคะปิดค่ายสืบสานภูมิปัญญาศิลป์มรดกถิ่นปราจีนแดนบูรพาครั้งที่หนึ่งนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอบคุณค่ะ
โอเคครับพร้อมครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามขออีกรอบจ้ะ โอเคครับพร้อมครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งครับพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกรอบครับหนึ่งพร้อมครับมองกล้องครับมองกล้อง พร้อมครับหนึ่งสองสาม อีกรอบครับหนึ่งสองสามอีกรอบครับหนึ่งสองสามโอเคครับเรียบร้อยครับสองสามอีกรอบครับหนึ่งสองสามอีกครั้งครับหนึ่งสองสาม โอเคครับเรียบร้อยครับหนึ่งสองสามอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามอีกรอบครับหนึ่งสองสามสามอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสาม อีกรอบครับหนึ่งสองสาม โอเคครับเรียบร้อยครับ ขวามือเลยนะครับคุณเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนถัดมาทางนี้นะฮะ ครูครูกายมาฝั่งนี้นะครูกาย อ่า โอเคครับพร้อมครับชิวชิว โอเคครับพร้อมครับมองกล้องครับอันหนึ่งสองสามอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามอีกรอบครับหนึ่งสองสาม โอเคครับเรียบร้อยครับ